สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยค่ะ เพิ่งเข้ามาจอดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้จะบอกว่าได้เป็นรถปี 2020 ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะบีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาบีลงคลิปอะไรนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามกันนะคะสำหรับลูกค้านะที่ติดตามช่อง บับเบิ้ลบี ยูสคาร์ อยู่นะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ เป็นรถ 4 ประตูนะคะ เครื่อง 2.4 เป็นตัว Prerunner นะคะ เป็นรถปี 2020 นะคะ ราคาอยู่ที่ 755,000 บาทนะคะ ไมล์อยู่แค่ 19,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นโฉมใหม่เลยนะคะ โฉมล่าสุดกันเลยนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดกันนะคะ คันนี้นะคะไฟคู่หน้าตัวนี้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ในส่วนของยางนะคะ ยางดอกลึกๆใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะคะ ล้อแม็กเป็นล้อนะคะอัลลอยจากโรงงาน ตัวนี้มาพร้อมบันไดข้างให้เรียบร้อยนะคะ เป็นรถสีดำนะคะ ในส่วนของกระจกตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีโครเมียม มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มือจับเป็นโครเมียมนะคะ เป็นรถสีดำติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ สวยๆเลยค่ะคันนี้ ดูกันชัดๆเลยนะคะ เป็นรถเครื่อง 2,400 ซีซีนะคะ หรือว่าเครื่อง 2.4 เป็นตัว Prerunner นะคะ ตัวยกสูงนะคะ ราคาเบาๆ คันนี้สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ได้นะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูด้านในตัวนี้นะคะ จอเครื่องเสียงเป็นจอทัชสกรีนนะคะ จากโรงงาน คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบแอร์เป็นระบบ manual นะคะสำหรับคันนี้ไมล์อยู่ที่ 19,107 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะสำหรับคันนี้สวยๆเลยค่ะพลาสติกยังไม่แกะเลย สภาพป้ายแดงกันเลยทีเดียวแต่ราคานะคะ ประหยัดไปเลยค่ะ ประหยัดไปเกือบ 300,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับใครที่ชอบคันนี้นะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 0647686572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะบีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาหาบีได้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเป็นห่วงนะคะบีมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ มีบริการรถสไลด์วิ่งส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว นะคะ ถ้าชอบคันนี้โทรเข้ามาคุยโทรเข้ามาปรึกษาบีได้เลยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าชอบคันนี้จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้น ออกรถ0 บาทนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0.89% เท่านั้นนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ยังไม่หมด warranty ศูนย์ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบ รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลย รถสีดำเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลย 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะ 2.4 นะคะ ตัวนี้เป็น Prerunner 4 ประตูปี 2020 ไมล์ 19,000 นะคะ ชอบคันนี้ ติดต่อหาบีได้เลยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะบีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าบีลงไปรถอะไรให้ดูกันอีก ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าลงอะไรให้ดูกันอีกฝากติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ